สวัสดีทุกๆท่านนะครับ ก็ต่อกันเลยกับ part สาม ซึ่ง หลังจาก part สองเราหนีลุงพาโลงไปแล้วก็ ที่เหลือก็ต้องไปลุยกับลุงพาโลงอีกนะครับ ซึ่งเราต้องลงไปชั้นล่าง ซึ่งมันก็น่าจะอยู่ชั้นล่างแหละตอนนี้ จริงๆก็อยากสำรวจห้องน้ำก่อนนะ สำรวจห้องน้ำก่อนดีกว่า ก่อนอื่นเราไปสำรวจห้องน้ำก่อนเลย แล้วก็ ค่อยวิ่งลงไป เผื่อห้องน้ำมีอะไรนะ โอเค โอเค เปิดไฟไว้ ดูเหมือนจะไม่มีอะไรนะ ไม่มี มีกระจกอยู่เต็มไปหมดนะครับ อันนี้ไม่อยากจะส่องเท่าไหร่ ขอผ่านก่อนเลย โอเค ไปแล้วชั้นล่าง ถ้ามันไม่ดักนะ ถ้าตามที่ผมคิดมันจะต้องมาตามหลัง หวังว่า ซึ่งถ้ามันมาตามหลังก็ดีไป แต่ถ้ามันมาข้างหน้าก็ ก็หนี หนีอย่างเดียวเลย เกมนี้มันสอนอยู่อย่างหนึ่งครับ สอนให้รู้ว่าคนน่ากลัวกว่าผีอีกนะครับ ผีมันสุกี้น้ำมันแค่ออกมาให้เราสะดุ้งนะครับ ส่วนคนนี่แม่งเอาไม้วิ่งไล่กวดเลยครับ โอ้โห เฮ้ย อย่าล้อเล่นนะ มันยังอยู่อ่ะ ไม่เอานะ ไม่เอานะ กูโกยนะ เฮ้ย ถ้ายังอยู่กูโกยนะ อยู่ไหม อยู่มือไล่ อยู่มือไล่ หืม กูเปิดนะ กูเปิดนะ มึงอย่ามานะเฮ้ย ไม่อยู่ใช่ไหมไม่อยู่ใช่ไหม ไอ้ลุงพาโลงมันวิ่งช้านะครับ ซึ่งถ้าเราไม่ได้เปิดไฟห้องไหนไว้มันก็ไม่น่าจะอยู่ที่ห้องนะ ถึง โอ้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 อยู่อยู่ มันอยู่วะมันอยู่ มันอยู่ข้างหน้าเราเนี่ยแหละ ยังไม่ดีถ้าจะไปตอนนี้นะ ซึ่งถ้ามันหันมาเห็นเรามันจบไม่สวยแน่ ไปยัง ทำไมรู้สึกไม่อยากออกไปเลยวะ อยู่นั่นนะครับเราเห็นมาละ ย่องไปได้ไหม แม่งเสียงก็ยังดังอยู่ดี เราเห็นมันแล้วนะครับ ซึ่งเราก็รู้ว่ามันอยู่ตรงจุดนั้นนะแต่ท่านผู้ชมอาจจะไม่เห็นนะเพราะว่า อุ้ย แม่งส่องกลับ มันวิ่งกลับมาเปล่า มันวิ่งกลับมาจริงด้วย เห็นไหม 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 ไม่เห็น ไอ้บ้าเฮ้ย แล้วเดินไปทางไหน บ้าเฮ้ยไอ้ตาแก่วิ่งช้า แล้วก็วิ่งกลับไปทางเดิมนะ โหเราต้องรอมันไปอีกนานเลยอะ รอจนกว่าลูกตาจะหายแล้วก็ น่าจะไปกันต่อ บ้าเฮ้ย อยู่ดีดันหันกลับมาส่องไฟมาเห็นเราซะอย่างนั้น มันอยู่เปล่า อยู่นะครับอยู่ ยังอยู่ ไปหรือยัง ไปละ สรุปแล้ว ก็ยังไปตอนนี้ไม่ได้นะครับ ซึ่งก็ อ่าเดี๋ยวดูของก่อน ก็มี อ่า ปากกานี่ไม่ได้ใช้อยู่ละ อืม โอเค เปิดไฟแล้วก็ save ก่อนเลย เอาไว้กันเหนียว ขี้เกียจมาวิ่งเริ่มใหม่ตั้งแต่บน ก็อ่ะไว้ตรงเนี้ย save สอง เฮ้ย save แรกนี่เลย ทับไปเลยไม่มีความจำเป็นอยู่แล้ว โอเค ก็ก่อนออกห้องควรปิดไฟไว้ด้วย มันจะวิ่งย้อนกลับมาทางเดิมไหมวะ ไอ้ตาแก่นั่น มันยังอยู่อ่ะ รอสักสองนาที ถ้ามันไปแล้วค่อยว่ากัน ก็ต้องให้มันไปบันไดหนีไฟอีกทางนะครับ ซึ่งถ้ามันไปบันไดหนีไฟอีกทางก็ เราก็ผ่านละภารกิจ ปัญหาคือมันจะไปยอมไปง่ายๆป่ะเนี่ยดิ สักสองนาทีแล้วกันเนาะ ตอนนี้ สามสิบแปดละ สามสิบแปดนาทีละ เดี๋ยว นาฬิกาผมอยู่ที่ยี่สิบสามจุดสามแปดนะครับ อ่า พอขึ้นสามเก้าปุ๊บผมจะไปทันที แต่จะค่อยๆเดินไปแล้วกัน เพราะว่ากันเหนียวไว้ วิ่ง มี มีปัญญาก็กดวิ่งเอาทีหลัง การเปิดไฟแช็กแต่แม่งไม่เห็นมือเออ ง่ายดีเนาะ โอเค ไปได้ละ ทำไมได้ยินเสียงกุญแจ กระทบกันไปกระทบกันมาไอเสียงนี่สยองชะมัด ลุงพาลุงไม่น่าจะอยู่ละ มันก็ไม่เชิงนะ เพราะว่า ไอ้บ้านี่แม่งตรวจทุกหนทุกแห่งเลย อย่าวิ่งนะครับถอยก่อน มันไม่กลับมาทางนี้แน่ คิดว่านะ แต่ถ้ามันกลับ เราโกยนะครับ ใจเย็นนะครับใจเย็น เรารู้แล้วว่ามันอยู่ แต่เราไม่รู้ว่ามันอยู่จุดไหนอะดิ ตรงนี้มันอยู่จุดไหนห้องไหน บริเวณไหนเราไม่รู้ ถ้าเราวิ่งมันจะได้ยินเสียงเท้าโอ้โหอันนี้เจ็บสุด ระดับ easy ระดับ very easy นี่มัน ยังไม่ได้ยินเสียงเท้าเราขนาดนี้นะ มันไม่อยู่แล้ว คิดว่านะ ไม่อยู่แล้วใช่ไหม ไม่อยู่จริงหรือเปล่า อีกนิดเดียวอะ ถ้ามีปัญหาอะไรก็ ขี้เกียจหนีก็ resave ใหม่แม่งเลย โอเคนะครับมันไม่อยู่แล้วครับ เก็บ หกสองสี่สามโอเคจำไว้ไม่ต้องจำก็ได้ เพราะเดี๋ยวเรากดดูของเก่าได้อยู่ ทีนี้แหละปัญหาใหญ่เลยล่ะ หลังจากนี้ก็ต้องขอเซฟก่อนแล้วละกันนะครับ ซึ่ง ผมว่ากดดันมาก แค่หลบมันก็เสียเวลาไปเยอะละ แต่กว่ามันจะขึ้นมาก็คงอีกสักพักอะ โอเค เมื่อกี้อะไรนะหกสองสี่สามเนาะ หกสอง เอ้ยสามสี่อ๋อสี่สาม เคอันล็อก ตอนนี้ก็ได้ กุญแจ Auditorium Passageway นะครับ ก็คือทางผ่าน ตรงระเบียงอะเฉลียงกุญแจเฉลียงนะ แล้วก็ อ่ากุญแจเล็ก เอาไว้ผสมกับกุญแจอันอื่น โอเคไม่มีอะไรละ ก็น่าจะถึงเวลา save จริงๆสักทีแล้วก็ตัด part โอเคขอตัด part ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ซึ่งไม่ไหว เล่นมาสาม part ติดกันแล้วก็ มือสั่นไปหมดละไม่ไหวละ ขอพักอ่ะ save อีกรอบ กันเหนียวกันเหนียวเดี๋ยว save หาย รอบที่แล้วแม่ง save หายชิปหายเลยครับ อ่ะโอเคขอ จบแค่นี้แล้วกันนะครับ